สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกุหลาบแบบสวยๆกันเลยนะคะ เป็นลายน่ารักนะคะทำง่ายนะคะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ ไว้ลักษณะนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้ใส่เหรียญที่หลังนะคะ ด้านหลังนะคะแบบนี้ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะกรรไกรมีแหนบ แล้วก็มีเหรียญมีลูกปัดสีทอง 6 มิลนะคะ เราจะนำมาติดเกสรนะคะ ตรงนี้เลย หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมีเทปใสนะคะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ เราก็จะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2นะคะ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะสองสีนี้นะคะ จะเป็นริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะ สีขาวนะคะ จะเป็นริบบิ้นตาระฆังค่ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตัดริบบิ้นมา2สีนะคะ ลักษณะนี้เลย แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ตรงนี้เราจะตัดมา 40 เซนติเมตรนะคะ ตัดความยาวอยู่ 40 เซนติเมตร ตัดมา 4 เส้นนะคะ แล้วให้ตัดปลายแหลมลักษณะนี้เลยนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ แล้วก็ พับริบบิ้นลงมานะคะ 10 เซนติเมตรค่ะ พับนะคะ ตรงนี้ 10 เซนติเมตรรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นเราจะตัดริบบิ้นมา 4 เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลม 1 ด้านค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ เราจะเอาด้านที่สั้นไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ นำริบบิ้นเส้นที่3มาคล้องเส้นที่2ค่ะ นำริบบิ้นเส้นที่4นะคะ สอดเข้าไปในห่วงที่1ค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ จับแล้วก็ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้าไปในห่วงดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้ เพื่อนๆนะคะที่จะใส่เหรียญพร้อมเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ หรือจะทำไว้ใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะพอเพื่อนๆได้แบบนี้นะคะ ก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมานะคะ ด้านซ้าย บินด้านบนค่ะ ด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่อง ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้ จากนั้นก็สอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นเลยนะคะ เส้นสั้นด้านล่างตรงนี้สอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ให้เพื่อนสอดทั้ง4เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เพิ่มฐานนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่ทันก็หยุดวิดีโอได้นะคะ หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้ค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมาเรามาทำมุมนะคะ ทำมุมนะคะ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ มุมด้านข้างของตัวดอกทั้ง4มุมค่ะ แล้วก็ จับนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นโค้งลงมาค่ะ แล้วก็สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราจะดึงหลวมไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้ แบบนี้ทำทั้ง4เส้นเลยนะคะ เส้นที่2โค้งลงมาค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ดึงหลวมไว้ค่ะ เส้นที่3นะคะ ตรงนี้พับลงมาค่ะ แล้วก็สอด เส้นที่4นะคะ ตรงนี้ พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอด ดึงนะคะ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้เลยนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะคะ ที่เราดึงหลวมไว้เมื่อกี้นะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงทั้ง4เส้นนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดูมุมเขาให้เท่าๆกันค่ะ จัดมุมให้เท่าๆกันเลยนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ ได้มุมนะคะ ลักษณะนี้ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เราจะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดนะคะ ด้านล่างนะคะ ของเส้นสีขาวค่ะ พับนะคะ แบบนี้แล้วก็สอด หรือเพื่อนๆจะสอดจากด้านล่างตรงนี้ขึ้นไปก็ได้นะคะ สอดตรงนี้ แล้วก็สอดนะคะ ให้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ มุมนะคะ ปลายของริบบิ้นจะชนกับขอบด้านล่างตรงนี้พอดีนะคะ เพื่อนๆสอดให้ครบเลยนะคะ เราก็จะได้เป็น2เส้นคู่นะคะ จะได้ริบบิ้นเป็น2เส้นคู่ สีแดงจะอยู่ด้านล่างนะคะ สีขาวจะอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ พอเพื่อนได้แบบนี้นะคะเราจะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมานะคะแบบนี้จับให้ถนัดค่ะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะให้เพื่อนพับด้านบนลงมาก่อนก็ได้นะคะแบบนี้ ทำเส้นนี้นะคะคู่นี้นะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะแบบนี้จับให้ถนัดค่ะ เพื่อนๆทำเส้นสีแดงก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าความยาวของริบบิ้นไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะจับเส้นสีแดงพับลงมาลักษณะนี้ก่อนนะคะแบบนี้ สอดนะคะตรงนี้ สอดเข้าไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะดึงนะคะเราก็จะดึงประมาณนี้นะคะแล้วตามด้วยเส้นสีขาวค่ะทำเหมือนเดิมนะคะพับลงมาเลย แบบนี้พับลงมาค่ะ สอดนะคะทำเหมือนกับเส้นสีแดงเลยนะคะ สอดด้านบนตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นก็โผล่ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ดึงนะคะให้ริบบิ้นเท่าๆกันค่ะ ค่อยๆดึงค่ะเดี๋ยวเรามาจัดทีหลังนะคะ คู่ที่2ก็ทำเหมือนเดิมค่ะหมุนริบบิ้นมานะคะ พับเส้นคู่ด้านบนลงมานะคะแล้วก็ทำ เส้นที่2คู่ที่2นะคะ พับมาทางขวามือนะคะทำเส้นสีแดงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วก็สอดนะคะตรงนี้ ดึงนะคะทำเส้นสีขาวต่อเลยนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะแล้วก็สอด ตรงนี้เลยนะคะ ทำทีละเส้นนะคะเพราะว่าขนาดความยาวเขาไม่เท่ากันนะคะแล้วก็ จะสอดยากนิดนึงนะคะ เราก็จัดริบบิ้นเขาให้เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังค่ะ เส้นที่3นะคะคู่ที่3ตรงนี้พับ ริบบิ้นตรงนี้ลงมานะคะทำคู่ที่3ค่ะ พับมาทางขวามือนะคะให้เพื่อนทำเส้นสีแดงนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะแล้วก็สอดนะคะ ดึงนะคะ ประมาณนี้เส้นสีขาวนะคะ ถ้าริบบิ้นตรงนี้เขาเลื่อนมานะคะเพื่อนๆก็สามารถดันเขาขึ้นมาก่อนได้นะคะ แบบนี้แล้วก็จับ ทำเส้นสีขาวค่ะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ คู่ที่4นะคะตรงนี้ พับมาทางขวามือพับปลายริบบิ้นเส้นสีแดงลงมานะคะ แล้วก็สอดตรงนี้ ดึงนะคะ แล้วก็ทำเส้นสีขาวต่อเลยนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ สอดตามเส้นสีแดงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่ากันค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ พอเพื่อนๆได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกลีบที่2กันเลยนะคะ กลีบด้านนอกสีขาวนะคะ ตรงนี้ เราก็จะทำเส้นสีขาวค่ะ จับแบบนี้ค่ะ พับนะคะ มาทางขวามือนะคะ นำริบบิ้นอ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ แบบนี้ นิ้วชี้ดันไว้นะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ แล้วให้เพื่อนๆสอดช่องตรงนี้ค่ะ มุมที่2นะคะ1 2นะคะ ตรงนี้ สอดแบบนี้เลย เพื่อนๆจะปล่อยแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็สอด ขั้นตอนนี้ถ้าสอดยากใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ จะดันมาเหมือนเดิมค่ะ นำมาอ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ จับเขามาอ้อมตรงนี้นะคะ จับมาไว้ด้านหลังตรงนี้แล้วก็ ดึงนะคะ จัดกลีบแบบนี้เลย เส้นที่2ทำเส้นสีขาวค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ พับมาทางขวามือ อ้อมมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แบบนี้ จับไว้นะคะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดตรงนี้เลย มุมที่2นะคะ เราก็จะใช้แหนบช่วยนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่าง ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3นะคะ ทำเหมือนเดิม พับมาทางขวามือนะคะ อ้อมมุมตรงนี้ ใช้นิ้วชี้ดันไว้ค่ะ พับนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ พับลงมา อ้อมมุมนะคะ ตรงนี้ แบบนี้เลย นิ้วชี้ดันไว้นะคะ จับให้ถนัดค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ เพื่อนๆต้องมีแหนบช่วยดันนะคะ จะได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็จัดกลีบเขาให้เท่ากันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ดูกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะได้กลีบดอกแบบนี้พอเพื่อนได้แบบนี้นะคะ เราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้ ดูนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นสั้นสีขาวนะคะ ที่มีเส้นเดียวนะคะ เราจะตัดออกค่ะ เส้นสั้นสีขาวนะคะ ที่มีเส้นเดียวตัดออกทั้ง4เส้นเลยนะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่2คู่แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สีแดงกับสีขาวนะคะ แบบนี้ เราก็จะมาทำมุมนะคะ ทำมุมกลีบด้านนอกนะคะ ตรงนี้ เราก็จะทำเส้นสีแดงนะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ จับแบบนี้ ทำเส้นด้านบนค่ะ พับนะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วนำปลายริบบิ้นสอดนะคะ ด้านบนของเส้นสั้นที่เราตัดไปนะคะ เมื่อกี้นะคะ ด้านในตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่นะคะ ตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลายแหลมตรงนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่2ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เลย ช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปเส้นที่3พับริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่4นะคะ สอดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ จากนั้นก็จัดดูมุมเขาให้เท่ากันนะคะ ดูมุมทั้ง4มุมให้เท่ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะได้มุมประมาณนี้เลย แบบนี้ เพื่อนๆได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมาเราจะมาเก็บนะคะริบบิ้นเส้นสีแดงนะคะ แบบนี้ เก็บริบบิ้นด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ จับแบบนี้ค่ะทำเส้นด้านขวามือพับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วสอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ถ้ามันสั้นเกินนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ตรงนี้เราจะตัดริบบิ้นมาพอดีนะคะ ใช้แหนบช่วยดึงขึ้นมานะคะ แบบนี้ เราจะได้เป็นมุมสามเหลี่ยมลักษณะนี้ค่ะ รีดนิดนึงค่ะ แบบนี้ เส้นที่2ก็ทำเหมือนเดิมพับขึ้นไปนะคะ แล้วก็สอด แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3พับแล้วก็สอดเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่4ค่ะ พับ สอดเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นก็ตัดริบบิ้นเส้นสีแดงออกได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ใส่เหรียญพร้อมแล้วนะคะ ใส่เหรียญตอนขั้นตอนที่ทำไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตัดตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ ที่ใส่พร้อมกับวิธีทำไปแล้วนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นไว้แบบนี้เลยนะคะ สามารถทำเก็บไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราก็จะนำเหรียญมาวางนะคะ วิธีการใส่นำเหรียญมาวาง แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ สานลายขัดเลย สานลายขัดธรรมดาเลยนะคะ แบบนี้เลย ถ้าเพื่อนๆริบบิ้นยาวเกินเพื่อนๆก็สามารถลดขนาดของริบบิ้นลงมาได้นะคะ ขนาดความยาวนะคะ เพื่อนก็ค่อยๆดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเทปใสนะคะ ติด ด้านหลังนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดแล้วก็ไม่ให้เหรียญเราหลุดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะใส่เหรียญทีหลังนะคะ เราจะทำไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็ตัดตกแต่งตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ติดเกสรตรงนี้เราก็จะใช้เป็นลูกปัดค่ะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ติดก็ได้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นแหนบนะคะ ช่วยจับ แบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆยิงกาวร้อนนิดนึงค่ะ ยิงกาวร้อนนะคะ ยิงกาวร้อนแล้วก็วางให้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ วางให้ตรงกลางนะคะ กดให้กาวติดค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ดอกกุหลาบแบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ